คลิปนี้เราจะมาดูการแก้สมการที่มีเศษส่วน เวลาสมการที่มีเศษส่วนแน่นอนเราต้องใช้ความรู้เรื่องเศษส่วน เราต้องเรียนพื้นฐานก่อน เออ พื้นฐานของเศษส่วนก่อนว่าบวกลบคูณหารเนี่ยทำยังไง คลิปคลิปนี้ครูจะสอนพื้นฐานของการบวกลบคูณหารเศษส่วนตั้งใจดูให้ดีๆ และตั้งใจดูต่อเนื่องในทุกๆคลิป อ่ะ ลองมาดูนักเรียนครับ นักเรียนครับ ใครที่ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอยากให้ดูคลิปนี้จริงๆ เพราะครูจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย อันนี้ก็คือห้าส่วนด้วยสามบวกกับสองส่วนด้วยสามนักเรียนเห็นนี้ป่ะ ตัวนี้เราเรียกว่าเศษส่วน ตัวนี้เราก็เรียกว่าเศษส่วน เศษส่วนสองตัวนี้มันอะไรกัน มันบวกกันใช่ไหมหลักการบวกเศษส่วนเนี่ยมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้น ฟังดีๆนะ หลักการบวกเศษส่วนเนี่ยมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้น ก็คือตัวส่วนก็คือตัวข้างล่าง อ่ะ ตัวข้างล่างเนี่ยต้องเท่ากัน ถ้าตัวข้างล่างเท่ากัน ให้เอาตัวข้างบนมาบวกกัน หรือเอาตัวเศษมาบวกกัน โอเคป่ะ ครูจะใช้คำว่าอะไร ตัวข้างบนตัวข้างล่างดีกว่า เพราะว่านักเรียนจะได้เข้าใจได้เลยในทันที ก่อนจะบวกเศษส่วนทุกครั้งให้ดูตัวข้างล่างก่อนว่ามันเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันโอเคทำได้เลย วิธีการไม่ยากก็คือให้เอาตัวอะไร ตัวเศษนะก็คือตัวข้างบนเนี่ยห้ากับสองเนี่ยเอามาบวกกันนี่เลยนักเรียนห้าบวกด้วยสองเรารวบส่วนเป็นสามได้เลย เออ เราสามารถรวบส่วนเป็นสามได้เลย ห้าบวกกับสองได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับเจ็ดใช่ไหมมันคือเจ็ดส่วนด้วยสามเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันคือเจ็ดส่วนด้วยสามแต่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเศษเกิน เศษเกินหมายความว่าตัวข้างบนเนี่ยมันมากกว่าตัวข้างล่างใช่ไหมเออ ตัวข้างบนมันมากกว่าตัวข้างล่าง เราสามารถปรับได้โดยทำให้มันกลายเป็นจำนวนคะ วิธีการไม่ยาก นี่คือสามใช่ไหมนักเรียนท่องสูตรคูณแม่สามให้ไปเจอกับเจ็ดเออ แต่อย่าเกินเจ็ดนะ แต่น้อยกว่าได้ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ได้สองใช่ไหมได้สองใช่ไหมให้นักเรียนเขียนสองเลย แล้วนักเรียนจำเลขหกได้ไหมที่ครูพูดไป เลขหกใช่ไหมเลขหกกี่ครั้งจะถึงเลขเจ็ดนับนิ้วได้เลยหกแล้วก็เจ็ดใช่ไหมก็คือหนึ่งนิ้ว อ่ะ เขียนเลขหนึ่งไป ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยสาม เสร็จแล้วนี่คือวิธีการทำให้กลายเป็นจำนวนคะครูขอสรุปหลักการที่สำคัญที่สุดอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าการบวกลบเศษส่วน การบวกลบเศษส่วนให้เราดูตัวอะไร ตัวส่วนใช่ไหมถ้าตัวส่วนหรือตัวข้างล่างเนี่ยมันเท่ากันให้เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย โอเค ขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งข้อนี้นะอ่าข้อนี้ ข้อนี้เป็นการบวกเศษส่วนอยู่เหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะสองส่วนเจ็ดบวกด้วยหกส่วนด้วยอะไรหกส่วนด้วยเจ็ดนักเรียน เวลาเจอแบบนี้ดูตัวไหนก่อน ดูตัวส่วนก่อนว่ามันเท่ากันไหม เห็นไหมว่าตัวส่วนมันเท่ากันก็คือมันเป็นเจ็ดเหมือนกัน ตัวข้างล่างเท่ากัน ตัวข้างล่างเท่ากัน ให้เราเอาตัวข้างบนมาบวกกันได้เลย ก็คือให้เอาสองบวกด้วยหกอ่าให้เอาสองบวกด้วยหก สองบวกด้วยหกเป็นเท่าไหร่ เป็นแปด มันคือแปดส่วนด้วยเจ็ดอ่ะอันนี้เราเรียกว่าเศษเกิน เราต้องทำเป็นจำนวนคละนะครับอ่ะ ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดแต่ไม่ให้เกินแปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดได้แค่ครั้งเดียวอ่ะเขียนเลขหนึ่งลงไป เจ็ดนับไปถึงแปดก็คืออ่าเจ็ดนับไปถึงแปดก็คืออะไรเจ็ดแล้วก็แปดชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วอ่ะมันก็คือหนึ่งส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยเจ็ดนี่คือวิธีการบวกเศษส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาสอนวิธีการลบเศษส่วน การลบเศษส่วนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเจอตอนที่เราแก้สมการฉะนั้นการรู้เรื่องนี้ไว้เนี่ยมันจะช่วยให้การแก้สมการของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างแบบปกติสุขอะเออไม่ติดขัดปัญหาอ่ะมาดูนะตรงนี้เก้าส่วนด้วยสี่ลบกับหกส่วนด้วยสี่หลักการพื้นฐานเหมือนที่ครูเคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือว่าให้เราไปเช็คตัวทางด้านล่างตัวทางด้านล่างหรือตัวส่วนเนี่ยมันต้องเท่ากันถ้ามันเท่ากันให้เราเอาตัวเศษเนี่ยไปบวกกันหรือเอาไปลบกันเท่ากันไหมเท่ากันไหมเท่ากันเท่ากันเราสามารถเอาตัวทางด้านบนนะก็คือเก้าลบกับอะไรลบกับหกได้เลยมันก็คือเก้าลบหกส่วนด้วยสี่แบบนี้เก้าลบหกมีค่าเท่ากับสาม สามส่วนที่สี่เห็นไหม ง่ายๆเลยใช่ไหมไม่ได้มีความซับซ้อนเลยคือถึงแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนอ่ะก็สามารถเรียนคลิปนี้แล้วรู้เรื่องได้เลยทันทีโอเคถัดมานะครับนี่ก็เป็นการลบเศษส่วนอยู่เหมือนเดิมนะสิบห้าส่วนด้วยเก้าลบกับสองส่วนด้วยเก้าแบบนี้ เราใช้หัวใจสำคัญของเราก็คือว่าให้เราดูตัวทางด้านล่างก็คือตัวส่วนนั่นเองว่ามันเท่ากันหรือเปล่า เก้ากับเก้านี่เท่ากันแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยสามารถเอาตัวทางด้านบนมาลบกันได้เลยก็คือเอาสิบห้าลบสองจะได้เป็นสิบห้าลบด้วยสองส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยเก้า สิบห้าลบด้วยสองจะมีค่าเป็นสิบสามใช่ไหมสิบสามส่วนด้วยเก้าอ่ะได้ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าเศษเกินเราจะปรับให้มันกลายเป็นจำนวนคละนะนักเรียนท่องสูตรคูณแม่เก้าแต่ไม่ให้เกินสิบสาม เก้า หนึ่ง เก้าท่องได้แค่ครั้งเดียวเพราะถ้าสองครั้งมันจะเกินใส่เลขหนึ่งเอาไว้จากเลขเก้านับไปถึงสิบสามเอาเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามชูนิ้วขึ้นมาด้วยนะเราจะได้รู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็นสี่ให้เรียนใส่สี่ไปเลยก็คือสี่ส่วนเก้าสรุปแล้วนะมันก็คือหนึ่งเศษสี่ส่วนด้วยเก้านั่นเอง